มารกกูอคูเลชีเยลูดพานังโอโคเพนาะือเถออคูดูซีลมูนากูช่องพร่องไม่พร่องแชรดีคูซีซองเดอร์ใส่าทางผ้าดีพร่องตาใส่เธออากาแพท่องอลอละมุเวโอชองก้างแก้กโลอาสะร่งจา้าทากะเฉยเยซูลิมองเวไว้ท่อเธอเอดูปิล,าอ,ออา,ยยปลาอาโออาลัางกะเฉยเยซูเดียปิลาอาจ้ากะเฉเยซูใจเว เนี <Es> <idas> you know, ่ยโยนอเมนเกพร่อยู na, e ่เจ ja ้าเพดานกระเชยเยซูคลายช้าเวเดเนื้อเจ้าบีนอพลองลึดถืออคูดูเซลโมนาฟองเวแอไม่รอเอาดอนาปิลาอัานจากากระเชยเยซูใจเวเนื้อใครชอบถน้ำไม่เออะผีพร่องฟองเนี่ยเออย่างอีเบดอกระเชยเยซูคลายช้าถนะำไม่เอปิลาทโยเวขอลอ พี่พ่อยู่แม่มาอาวีนางแหวมือนี้ก็่แช่ยยแม่พ่อเพล่เธออาจแค่นอปีล่ากูแพลรีพ่อมเบสซูลยแกท้องพ่ออาทางนี่เวพ่อเลยแ้ไม่บาราบาโอลูกพ้องผาดีอากูพังพี่แม่เติมทางเติมรางแม่ซีพลงพ่อแกโอชองอาทางปีล่ากิมาอากูแพลพ่อมเบสซูลยแกบีซึฮัเมลีเวนอปีล่าอาจารย์เวแด ซื้อเบซาเกมาจะมากูเพนซื้อพลอยอยู่จะจ้าไปเดนแกยอ่ะอไรบีอีปีลาสิกแกเวยวพีพ่อลือเถอะคุดูซิลมูนาเกมาพ่อโพนี่ก็ใชเยซูเลยอลันเดียโนไปเนี่ซือไวควาไวย่องเวนอลอะเบดพ่อลือเถอคุดูซิลมูนาม่ขุยทางพ่อโอชลมูนาสซะเกมาอาถางปีละกูเพลบาราบาเอซื้อไวซิลโคลอ ปีละอาจากปลอลมูนอใจเวมเม่บินอพอลูนูซื้อกัวเพราะยู่อเจ้าเผดินอะแกเนาะจะม่เม่เอยบิจาเลพรองกูชาท่างเธอใจเวแดเรททางหาลุเชปกเียรนอยเปีละอาจาซื้อเวสีใจเว่เรททางหาเมทลอเวม่พเบ็ดทม่เลยเบดอซื้อเวสีลมูนอกูชาเถิดูดอใจเวแด ตีลาเบซาแม่เบโปรลมู้นออา l a ลอทบินอกูเพลบาราบาเออาศเวเมก็ช้ยซูนอกิม่าพ่อเพลงวิถางเวงลีเพลกางเวลูสปังกีอัลเลอนอละ o ซอพูลมู้นอมองก็ใชเยซูหลุอดูอัดดาวผ้านอ i ีเผ่อโรมากั k เวบีทูรีอาศเวสีกูชองซพูอากแพด้าบองเย เดซสู้กากระชัยเยซูอัใชแคลและเพลบคว้างในโคคลาดีตจูตะคาย้องคลาดทางเอเวอคูลองทองอาชาหนออาซื้อเวยาจูเบคานดูเวลาดีใจเวร้องอยู่อาเจ้าเพดงเอออมากช่องผ้าแบลร์แงดูเวสูดีเซลเลเตถูกพรีเวอลองไพลาคานหลวงเมเซผ้ายาทาจูเบทานดูเว ข่อยไก่ซาเว่ยงย่อหนอบอล่างข่อยเวอยใช้แขนลาเพลหรืใบหนอเดอร์สูดเดอินก้าวทางไทยเวอากระเช่ยาช้ชางรองอวงลืมมองทางข่อยไวไวมิลีเพลทางเวลู่สิปังกีอันเล่หนอรอพีเซอร์พูลลี่ลู่เกลหนอเบจิโคก็แคว่ละแกอัไม่สีโมงโอลู่ขอเวกเล่มาเนอใบผ้านอเซอร์พูลมูนอแคนเนเว่ยยุ่ทางขี้เกะเฉเยซูอสิปังกี้หนอ สี่มงนอกีพร้อใสเลยอโพแควโอเคแงอเมออาเลซังคูดีรูโฟอัฒม์โมกกระเชยเยซูท่ออัลลางโกเวโกลาโกธาโอเวอาโคเธอคูคีอัลลังเดโอเวอาสบัยแซทีพีอเลคาเวดีเดซีแคลปีเบดาอเวโอเวเอถอดช้านอเซอร์โพลมูนอเพลทามเวลุสัปังกีอัลลอง ว่องตาโลอัซะผีมาหน้าผ้ากชัยเยซูอาชัยช่างท้องเรืองแ่มัล่างทีเบนี่ผีละไม่เล่ผีเซอพูล,ลม,มูแพร่ทางกชัยเยซูหรือเสปังเกียร์เล่าหนอหมอคุยหมุโกโคพล่องคุย,คคยล่งลางตะใครฝองเวลูไปล่องบีอีพปรองอยัวเจ้าแผดเดเซอพูล,ลม,มูหนอแพร่ทางกาพร่อตําลาตะขี้แกหลูเสปังเกียล่องป่ารอ,อลูกกชยเยซูอ่างไทย အချူချီလည်းရအချူခုလည်းရတမဲအစာပိအိနော်မဲချီထောက်ໄວးလည်းငိလည်းဝေပီအကွိလာဝေဝေပိအဝေဘေထဒွာခရာဘိဖလုံအဖလုံသန်းတော်လုံးဖလိုင်လောင်းလူကလေးလည်းဖဲနော်ဝိဝါအခုခ莱ရဲစာကချေယေဆူနာမအဲချေဝေနေဖိနမမဲလာခေါងဝေဟာဂောစနေနမတိုက်ထန်ထိုက်အစံမဲဖိုလ်ဖိလန်းစား ใจล่างควยเซปากิอ่อลองเสอต้องลือเธออคูดูสีดีคูสองเธอใส่ผาท่าผ้าละแพนอใครไกด์ซาเวนหน้ามาล่ะกางแกล้ลอาซาใจเว้อเมเดเม่พอมพลีโฟก็เพสีไม่ดเมพอมพลีอกเชียซาสีดีใจเวคลีพี่เกปร่งอิสระองอาะจบปได็นเลยแกนอมาจ่าล่าควยเซปากิอ่อนขไนอีงอกกมาชูมนน้าล่ะ พองพีอาบ,บเธอแพร่าทางสิงปังกีอาลงลูกคือเยซูอาล่างใต้นอใครไงซาเบอาเวปารอพีมือเธอเนอเธอใครล่ะใครขังระเบยนอท่องซาโมเมืองขายลาย่างข้ท่องซาโมเมืองขายล่าง,างข้ขนอคชยเจสุก,กู้ชาทางเธออารู้องทางใจเวด้ดเอลูอีเอลูอี ลามาสบาธานีโอเวออาโคจะเกิเชือย่จะเกิเ hmm, ช so ือย่เบตุโลนใจเดยเบลเลแกแงพี่ไอชือเธอเบาพี่นอเท่าอันแนก้าเวนอใจเวดแดคกูชนเนเวอเวกูโมเอลียาพลองเล่แกลิชูเมนิตกู้สองหลลองจูล่งจูเวดีสบไยเซทิชัย เชื่ทางเวลูผ่องระบองอคีทุยอทางเวมาร์เดอโอกคเฉเยซูลาใจเวดก็มาคุยดูคุยอะเมเอลียาเมรีโชล่างควายาชิอาเกเฉเยซูกูชาเธอผ้าดูละทีละก้องอาซาเทเวล้องตะไกยาพียกางทาเธอลูเวห้างผ้าละบนอยาลลโคลัวขู่ไทยท้องล่างลัวข้าไทยกีทางก้าขี้เกินนอลอง เซอร์ครูชีเถินลูกเฉยเยซูอเมซพาลเกงเดบ,บเวอซืบินาะใจเวเดพูลงละแเยจูมีช่วยอภูเครดิตีลหอพราะมึงโอผินนอนละนั่งโอช่างชื่อแขว,วูจูเวลาลูกอซื้อเวอแกลแนอเมเวนางมารียาพอม,มาดาลาลเกงนางมารียายาเกา้าปีดีโยเซอหมูนอลเกงดีนาซาลูเมลละลูกเฉยเยซูโอลู กาลิเลียขังพาอวนออาซอเวสิซาไกโพกิเฉยเยซูอาคายเมชาเวลพ่อมืออาแกพแอลูอาเกพโพกิเฉยเยซูอาคายท่องวิญเยรูซาเล็มพาโอเวปินอเอแกปาลอลูมือแกลานละโคเบมือไดเวเธอเรนนี่คล้าใท่องมือดูเธอแบเยเลนนี่ได้เบนอยูซิเพราะอารีมาเทกีพรองตาไซเธอเหล่ พี่พรอนดูเบียยาเบียอากูอะไรอาเวาอคู่เท็กก็เชยย้อยอมมึงอะบ้างปะอยู่ซี่แม่ซาลัวเบิงร้องลีหลูดเธออดูปิลาอโอาวไว้อ่างทางนี่ก็เชยเยซูอะจูละพี่ปิลาสิแกเวก็เชยเยซูสี่ยา้าหนอโทอยเวขอกูนี่เซอร์คูลหรือแงหนออ่างใจเวแดเยซูลรืแงหนอสี่ย้าอะทองเซอร์คูลหรแงหนอโลเบอะก็เชยเยซูสี่ย้า พลากิมอยู่ซีเมเนเวอจูล่อยู่ซีขุยตะกยาลูอรีลาเบนงงเร่องโลงควยก็ใช่เยซูอจูบองไว้ดีตะกยาละใบนออังกีลาเวอจูหลุะเสกคูผ้านาพี่พ่อเครงเนเวเวหลูไลพผ้าเครงใบทาเวอผ้าคูทูนอดีหลงละพองละนางมาริยาพ่อมาดาลาละแกดินามาริยาอยู่ซีอโมลละแกแขวดูเว anh kêu về là nó à, bé về là